ถึงแล้วค่ะตลาดเมียงดง ตั้งแต่โควิดใช่ไหม ปิดประเทศไปสองปีกว่า มา ใกล้ที่จะเกาหลีเปิดให้ฟรีวีซ่าสำหรับคนไทย เข้ามาวันที่หนึ่งเมษายนนี้ ไปดูกัน ตอนนี้เมียงดงเป็นยังไงบ้าง ดูว่าร้านค้าข้างใน คนจะเยอะ หรือตอนนี้ธุรกิจในนั้นเป็นยังไงบ้าง มาตามมาค่ะเฮ้ย นี่เมียงดงปะเนี่ย เมียงดงชัวร์ปะเนี่ย เฮ้ย คุณ เมียงดง เมียงดงณวันนี้ วันที่ยี่สิบสี่มีนาปิดหมดเลย ตรงนี้เป็นเมื่อก่อนเป็นห้าง เมื่อก่อนเป็นห้าง เป็นห้างใหญ่ อยู่ปิดหมดเลยค่ะคุณ ไป ตามมา นี่ค่ะ เมียงดง สถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของประเทศเกาหลีใต้ เป็นที่ที่ต่างชาติทุกคนต้องมา ดูเวลานี้ ดูนะวันนี้ โอ้ my god นี่เทอริปาปิร้านนี้ ชั้นสองจะมีร้านขายอัลบั้มนะ จะมีอัลบั้มศิลปินขายอยู่ชั้นสอง แล้วชั่วโมงนี้ฉันแบกกระเป๋ามาทำไมคืออะไร ดูดูนี่ก็ปิด นี่ร้านนี้ที่ยังเปิดอยู่ ร้านนี้เมื่อก่อนเนี้ย ข้างล่างเป็นร้านขายขนม เป็นร้านขายขนมของฝาก ไป จะไปซอยไหนทีนี้ไปไม่ถูกเลย นี่ ร้านขาย พวกเป็นทองเป็นทองแบบแหวนแหวนทอง สิบสี่เค อะไรพวกเนี้ย พวกนาฬิกา คุณขาปิดอีกแล้วค่ะ ดูรอบๆสิ ไม่บนโพไปไม่ถูกเลย ไม่รู้จะไปไหนอ่ะ โอเค ลองไปรูนี้ไหม ไปช็อปไลน์เฟนกับคาวเนาะไปดูกัน ตรงนี้เริ่มลงสินค้าแล้ว เมียงดงชั่วโมงนี้ มานี่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไม่มีอะไรเลยจริงๆ เมื่อก่อนนะคุณร้านค้าคุณดู นี่จะเป็นร้านขายเกี่ยวกับ อ่า พวกเมอ่าเขาเรียกอะไร cosmetic ดูเด็ปิดหมดเลยอ่ะ ชั่วโมงเนี้ย แล้วใครจะมาเที่ยวตอนนี้มันมาดูอะไรอ่ะ แหล่งท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีใต้ ทุกวันนี้ เหมือนเมืองร้าง อันนี้เพิ่งเปิดใหม่ ร้านนี้เพิ่งเปิดใหม่ คุณขา LINE Friends ค่ะ บี ที บี ที ยี่สิบเอ็ด นี่ค่ะคุณ นี่ค่ะคุณ ปิดค่ะ ไปไม่ถูกเลย ไปไม่เป็นเลย ที่เปิดอยู่ตอนนี้ก็คือช็อปสะพาวเปิดอยู่
Uh, you get the song right, you get what I mean, tomboy.
หาเรื่องเสียเงินคือแบบกำลังจะมองหาของเสียตังค์อะแต่ไม่เจอเลย ดูสิคะบรรยากาศดูนะดูดูด้านข้างเนี่ย ปิดประตูจนใครมาพ่นสีเล่นกันหมดแล้ว แต่คิดว่านะ คิดว่ากลางคืนน่ะน่าจะยังมีเปิดแต่ว่าอาจจะแบบเงียบเหงาอะไม่เหมือนเมื่อก่อน คือทุกช็อปปิดหมดค่ะ อาจจะแบบว่าสู้ค่าเช่าไม่ไหวอ่ะเพราะว่าไม่มีลูกค้าเปิดไปมีแต่แบบ หมดแต่ค่าเช่าอย่างเดียว ดูดิ ขนาดร้านอย่างนี้ยังเซลล์อ่ะ เมื่อก่อนนี้นะ ก่อนที่จะมีโควิดนะ ทุกซอกซอยทุกพื้นที่ มีแต่คนเช่า อุ้ยลูกค้าเยอะ นะวันนี้ คุณดู เนี่ยทำเลแบบนี้หัวมุมดีอะไรเนี่ยทำเลหัวมุมอ่ะ ปิดหมดแล้วอ่ะ แต่คิดว่านะ พอเปิดประเทศอ่ะนักท่องเที่ยวเข้ามาน่าจะต้องเหมือนเดิม นักธุรกิจที่มีทุนเงินทุนสูงๆนะ เตรียมเลยค่ะ รีโนเวทรอเลยคิดว่าตอนนี้ค่าเช่าถูก คิดว่าตอนนี้ค่าเช่าจะถูกมาก เคยมาเดินมาเจอคุณอ้วนรังสิตกับภรรยาเขานะที่นี่ อันนี้อะไรเนี่ยร้านนี้คุณคุณ ฟูสกินสกินฟูดฟูสกินนี่ก็ปิดแล้ว คุณดู คงไม่ต้องเดินเข้าไปข้างในกันแล้วแหละ เพราะเข้าไปก็พามาเที่ยวเมืองร้างเปล่าๆ ก็สำหรับวันนี้ทริปเมียงดงไม่ success เพราะไม่ได้เสียเงิน ไว้ไปทริปหน้าดูว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อ อย่าลืมติดตามช่อง Umma Hana Pim สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย